ก็วันนี้เราจะมาเป็นในส่วนของรถดั้มนะครับผมจุดเด่นๆของเจ้าคันนี้เลยก็จะมีในเรื่องของทำสีหัวใหม่แล้วก็คันนี้บรรทุกได้ถึง สามสิบจุดหก ตันกันเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้เป็นหกล้อดั้มนะหน้าไมล์คันนี้เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้านนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะครับผมวันนี้ก็เจอกับเทนอีกเช่นเคยก็หลังจากที่เราได้โปรโมทแล้วก็แนะนำโปรโมชั่นรถกระหน่ำต่ำกว่าทุนของเราไปนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำกันนะครับผมว่ามีรถรุ่นอะไรประเภทอะไรบ้างแล้วก็จะมีทั้งหมดกี่คันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยป่ะ ก็วันนี้เราจะมาเป็นในส่วนของรถดั้มนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยคันแรกนี้ก็จะเป็น สิบล้อดั้มนะจอดสวยๆอยู่แล้วสิบล้อดั้ม Hino Victor ห้าร้อยนะครับผมคันนี้ปีห้าสิบเก้าก็จุดเด่นๆของเจ้าคันนี้เลยก็จะมีในเรื่องของทำสีหัวใหม่แล้วก็คันนี้บรรทุกได้ถึง สามสิบจุดหก ตันกันเลยทีเดียวนะครับผมราคาคันนี้เปิดหน้าเต็นท์อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ด้วยประมาณนี้จบไปครับผมสำหรับคันแรกต่อมาเป็นคันที่สองนะครับผมคันที่สองนี้ก็ Hino ห้าร้อยนะครับผมสามร้อยสี่สิบสี่แรงคันนี้ปีห้าสิบห้าราคาเปิดหน้าเต็นท์อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทคันนี้เก็บงานมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีหัวสีกระบะพื้นกระบะอะไรเออเราทำสีให้ใหม่หมดเลยยางใหม่สิบเส้นด้วยสำหรับคันนี้จุดเด่นๆเลยนะครับผมคันนี้ปีห้าสิบห้าหน้าไมล์เพียงแค่ สองแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับผมหน้าไมล์ สองแสนสี่หมื่น กิโลใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคันที่หนึ่งและคันที่สองนะครับ ต่อมาจบไปเป็นคันที่สาม คันนี้ก็คือปีใหม่ๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าปีใหม่มากๆคันนี้เป็น Hino Innovator สามร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงคันนี้ปีหกสี่บอกแล้วว่าปีใหม่มากๆราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทต้องบอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้านนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ยางใหม่หกเส้นด้วยนะราคานี้ได้ยางใหม่หกเส้น หน้าใหม่คันนี้เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้เป็นหกล้อดำนะ กระบะเราก็ทำสีให้ใหม่นะครับผมอ่าสีหัวเราขัดให้เรียบร้อยหมดแล้วราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทใครสนใจก็คือทักมาได้เลยนะครับผม ต่อมาคันสุดท้ายของคลิปนี้เนาะคันสุดท้ายก็จะเป็น Mitsubishi Fuso นะครับผมสองร้อยสี่สิบแรงคันนี้ปีห้าสิบเอ็ด คันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการเติมแต่งซ่อมนั่นเองเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถแปลงเนาะแปลงจากหัวลากมาเป็นหกล้อดำนะครับผมกระบะเราต่อให้ใหม่เลยป้ายแดงยังไม่เคยผ่านการใช้งาน สีหัวแล้วก็ทำให้ใหม่นะครับผมสำหรับ Mitsubishi Fuso คันนี้ แล้วก็กระบะนี่คือจะยาวอยู่ที่ สามจุดแปดห้า เมตรเท่านั้นเองนะครับผมราคา เจ็ดแส นเก้าหมื่น บาทไม่ถึงล้านนะครับผมสำหรับหกล้อดัมคันนี้เนาะอ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ รถดัมที่เราเอามาให้ชม สี่ คันวันนี้นะครับผมเข้าร่วมโปรโมชั่นเนาะลดกระหน่ำต่ำกว่าทุนถ้าใครสนใจนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับผม เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองแล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเนาะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นเคนตู้แล้วก็หัวลากนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Ku sungguh padamu, ingin cepat balas.